คำว่าแม่นี่เป็นหยังให้ลูกก็ได้เบิดซุอย่างเด้เนาะพี่น้องเฮา อันนี้แม้แต่นี่ต้นบอนกระดาษด่างแม่กำนันมาเบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ มาเบิ่งต้นบอนกระดาษด่างแม่กำนัน เดี๋ยวแม่กำนันสิให้เบิ่งแม่เนาะค่ะเนาะ คือแม่เนาะ แม่ที่พร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้ลูกได้ในทุกๆ อย่าง อันนี้บอนกระดาษด่างแม่กำนันเด้อค่ะ ผู้ใดจำได้แม่กำนันก็ลงดูดูดอก ต้นเพิ่นก็สิใหญ่ใหญ่ใหญ่สูงๆ เนาะค่ะ มีลูกดกๆ เนาะ แม่กำนันก็ได้แยกลูกเพิ่นไปหลายแล้วล่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้แม่กำนันบ่แยกเด้ ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นนี่ล่ะ ให้แม่เพิ่นเลี้ยงแหม ให้แม่เพิ่นเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเบิ่งภาพรวมก่อนเด้อค่ะ เป็นหยังแม่กำนันถึงว่าแม่นี่เป็นหยังให้ลูก เป็นอะไรให้ลูกก็ได้ทุกอย่าง อันนี้คือต้นแม่เนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งดู อันใบ เบิ่งใบงามๆ ก่อน อันใบฮาบ <laughs> ใบฮาบนะคะ อันนี้คือบอนกระดาษด่าง อันนี้คือต้นแม่นะคะ ต้นแม่ต้นดั้งเดิม ต้นที่ใหญ่ที่โตมาเมื่อก่อนเนาะ หลายๆ คลิปที่ผ่านมาเนี่ย เบิ่งดู ด่างงามงามพี่น้องเฮา หลายๆ คลิปที่ผ่านมาแม่กำนันก็ถ่ายลงดูดูดอก อัปเดตดูดูสำหรับบอนกระดาษด่างแม่กำนันต้นนี้ อันนี้บ่ใบเผือกเด้ มีด่างน้อยหนึ่ง เออ นึกว่าแม่นสิเผือกทั้งใบก็บ่แม่นค่ะ มีด่างน้อยหนึ่งอยู่ค่ะ นี่ค่ะแม่กำนันสิมาให้เบิ่ง นี่ต้นแม่นะคะ นี่คือต้นแม่นะคะ นี่ต้นแม่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ทั้งใหญ่นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งให้ร่มเงา ใบก็ใหญ่ ต้นก็ใหญ่พี่น้องเฮา ให้ร่มเงาให้ลูกหลายหลายค่ะ สำหรับบอนกระดาษด่างต้นนี้เนาะ พอดีแม่กำนันก็บ่ได้แยกเพิ่นงวดนี้ เห็นบ่ ลูกเพิ่นแหม ลูกเพิ่นด่างคือแม่ก็มีเด้ ผู้งามๆ คือแม่ก็มี ด่างๆ พุ้น <laughs> ด่างสวยด่างงามคือแม่ก็มีค่ะ นี่คือลูกนะคะ นี่คือต้นลูกนะคะ งามงามคือแม่ก็มีค่ะ อันนี้ลูกน้อยหอยสังลาวก็หลายหลายดอก <laughs> เขียวก็มีพี่น้องเฮา เขียวก็มีเด้อ บ่แม่นมีแต่ลูกด่างๆ เด้ ลูกเขียวๆ ก็มีค่ะ แต่ว่าลูกเขียวนี่ ถ้าเฮาแยกไปปลูกเนาะ ต้นลูกเขาก็มีโอกาสด่างคือกันเนาะ เพราะเขามีแม่ที่มีเชื้อด่างนะคะ อันนี้เพิ่นกะลูกเพิ่นที่สิขึ้นมาอีก คือหลานลาวน่ะก็มีสิทธิ์ด่างคือกันเนาะ มีสิทธิ์ด่างคือยายอยู่ <laughs> พู้นทางพู้นก็ลูกลาวเด้อ พี้ก็ลูกลาว อันนี้ลูกด่างของลาวเด้นี่ อันนี้ลูกลาวด่างอยู่นี่ มีทั้งด่าง มีทั้งเขียวนะคะ สำหรับบอนกระดาษด่างแม่กำนันต้นนี้ให้ลูกดีดีพี่น้อง ลูกน้อยลาวหลายหลาย เอาออกไปปลูกก็หลายหลายหลายต้นแล้วเนาะ มากกว่า 10 แล้วนะคะ ยังอยู่ในนี่ก็แบบเต็มที่เลย มาเบิ่งบาดนี่ แม่เป็นอะไรให้ลูกก็ได้ทุกอย่าง ในเมื่อลูกเป็นวัยรุ่นนะ ลูกเยอะๆ แม่ก็พร้อมที่จะย่อตัวลงมาเป็นวัยรุ่นเหมือนลูก พี่น้อง ลาวมาส่ำลูกเลยตอนนี้ ลาวบ่ได้ต้นใหญ่ๆ คือตะกี้แล้วได๋ ลาวย่อลงมา ลาวย่อลงมา ลาวย่อลงมาส่ำลูกลาวเลย เบิ่งดู พุ้นน่ะ ดีบ่ดีลูกต้นเขียวๆ ลาวสิใหญ่กว่าลาวพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ <laughs> เบิ่งลาวย่อมาใส่ลูกลาวดูล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้แม่กำนันได้บอนกระดาษด่างที่มีเป็นทรงพุ่มเป็นพุ่มเป็นกอที่เสมอกัน บ่มีต้นสั้นต้นยาวพี่น้อง ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้หลอดใหม่ของลาวมากะด่างอยู่เด้ ลูกลาวเนาะ หลอดใหม่ หลอดใหม่ของต้นแม่นั่นแหละ <laughs> ค่ะ นี่ละเลยส่งผลให้แม่กำนันได้บอนกระดาษด่างแบบทรงพุ่มสวยงามนะคะ คลิปนี้แม่กำนันอัปเดตบอนกระดาษด่างต้นนี้ให้เบิ่งอีกแล้วเนาะค่ะ เป็นพุ่มเป็นกอเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้ว โชคดีมีความสุขทุก